ป้าเจ็ดสิบกว่าแล้วไม่สวยแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับคุ้ยตลาดนะครับ ครั้งนี้เราอยู่ที่ตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานี หรือว่าตลาดโต้รุ่งของชาวสุราษฎร์ธานีครับ ที่นี่เป็นตลาดของกินสุดฮิตของชาวสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ ใครมาสุราษฎร์ธานีแล้วเนี่ยต้องจัดโปรแกรมไปที่ตลาดนี้อย่างพลาดไม่ได้เลยทีเดียว ไม่อย่างนั้นจะถือว่ามาไม่ถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ ตลาดศาลเจ้าเป็นตลาดถนนคนเดินตอนเย็นที่มีร้านขายอาหาร ของกินเยอะแยะมากมายก่ายกองเลย ของกินขึ้นชื่อก็หลายอย่างเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพง แถมพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นมิตร ทางเดินก็เดินสบายสบายชิวๆครับ เลือกของกินได้สนุกสนาน เชื่อว่าหลายคนพอรู้ตัวอีกทีก็ได้ของกินมาเต็มไม้เต็มมือเลยครับ ของขายก็จะมีตั้งแต่ของที่ทานได้ทั่วไป อาหารฟิวชั่น ขนมไทย เบเกอรี่ หรือแม้แต่อาหารเพื่อสุขภาพก็มีให้เลือกซื้อได้ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ ปรุงสดๆใหม่ๆเลย มีคาบับไก่ มีเห็ดทอดนะเออ อันนี้น่ากินมากเลยครับ ก็สามารถเลือกซื้อหากันได้นะครับ มีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวครับ อยากทานอะไรก็มีครบหมดเลย ไปดูกันนะครับว่าอะไรที่ตรงใจคุณบ้าง
เจียวกุ้งแก้มหมูแดงเลยค่ะ ตัวใหม่จิ้งหรีดเลยครับลูก ครับ อร่อยลูก
มีอะไรมั่งครับ
มีกุ้งครับเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูผสมสองอย่างครับ
เอาผสมสองอย่างกล่อง
ได้ค่ะลูกกินอร่อยลูกกุ้งตัวใหญ่
ครับ
ปอกเปลือกแล้วเลยนะคะใส่กระเทียมไหมคะ
ใส่ครับ
ป้าปอกเปลือกให้เรียบร้อยเลยลูก
โอเค ขอไม้จิ้มด้วยนะครับ
ครับลูก
เป็นเท่าไหร่ครับป้า
สี่สิบบาทกล่องเดียวเหรอลูกได้เลยครับ ป้าเจี๊ยบไปไหน กระเทียมมหาสลัดไม่มีเหรอ สลัดเป็นสุดซอยเลย
ขอบคุณครับ
ไปเจียวกุ้งเกี๊ยวหมูแดงด้านนี้เลยนะคะ
ป้าครับขนมโคหน่อยครับ เอาสีเดียวก็ได้ครับ ขายยังไงยี่สิบเนาะ โอเคเอายี่สิบบาทครับ นอกจากขนมโคว่ามีอันนี้ด้วย เมี่ยงคำ แต่ต้องเอาไปทำเองนะ ต้องไปห่อเองนะ ยี่สิบนะครับป้า ครับ ขอบคุณครับ ก็มาถึงช่วงคุ้ยร้านเด็ดของเรานะครับ เราก็มาเจอร้านที่มีคนต่อคิวซื้อเยอะมากนะครับ คือร้านเนื้อปลาทอดมันย่างป้าลักษณ์เจ้าเก่า ขอย้ำด้วยนะครับว่าไม่มีสาขา ป้าลักษณ์บอกว่าถ้าเป็นสาขาที่ไหนแสดงว่าของปลอมว่างั้นนะครับ <laughs> ในวันนี้ก็มาขายกันแค่สองคนนะครับ เพราะว่าผู้ช่วยลา เราก็เลยเห็นความเป็นมือระวิงของทั้งป้าแล้วก็ลูกชายนะครับ ป้าก็ปั้นลูกชายก็ย่างนะครับ เพื่อให้ทันกับลูกค้า
กินแล้วยังอ่ะซื้อตั้งสองชุดอ่ะ หืม ว่าไปกินของยายแล้วยังซื้อตั้งสองชุดอ่ะ
มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยครับคุณป้า
แล้วก็ไม่มีการจดด้วยนะ จำเอา
เนี่ยเหรอ
เคยมาชิมแล้ว วันวันหนึ่งขายกี่กิโลครับป้า
เดี๋ยวนี้ทำน้อยแล้วมันสองสามทุ่มก็เก็บแล้วเพราะว่ามันมีอะไรอ่ะอะไรอะไรฟิวฟิวก็ไม่รู้
อืม เออเคอร์ฟิวอ๋อ
อืมนั่นแหละ
แล้วช่วงนี้ขายกี่โลครับอย่างเงี้ยครับ
ถึงว่า ไม่เท่าไหร่
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อน
กะละมังหนึ่งเลยหมดเลยป่ะครับเนี่ย
หมด
อืม
กระมังนี้ไม่หมดทุนก็ไม่ขึ้นนะลูก ค่าถ่านค่าไม้ค่าเครื่องแกงก็หมดเร็ว
วันหนึ่งกี่กะละมังได้ครับคุณป้า
ของกะละมังนี้
สองกะละมังอืม
โอ้แต่ก่อนนั้นสามสี่กะละมัง
แต่ก็ทำอยู่สองคนเนี่ยเนาะ
วันนี้เขาอยู่กันหมดที่จริงมีคนช่วยแหละ
อ๋อครับ
แต่วันนี้อยู่กันหมดทำสองคนลูกชาย เดี๋ยวมา วันนี้คนสั่งเยอะ
ก็ดูสิครับไม่ได้หยุดกันเลยจริงๆ
มาลูกนะ
จริงๆแล้วก็ขายถูกด้วยนะครับ
ห้าไม้ยี่สิบ
ห้าไม้แค่ยี่สิบบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมาได้ไหมมันมีสามชุด
ดังนั้นคนก็เลยมาต่อคิวซื้อกันเยอะมากที่ร้านป้านะครับ
มันก็มีสามชุดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรียกมันขึ้นมาอีกทีนะ นะวันนี้เช้าหน่อย
ใครที่มาตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีแล้วพลาดที่จะได้ชิมเนื้อปลาทอดมันย่างของป้าลักษณ์เจ้าเก่าแล้วก็ถือว่ายังมาไม่ถึงสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ เอาอย่างนั้นจริงๆ ตลาดศาลเจ้าสุราษฎร์ธานีก็เป็นตลาดที่น่าเดินน่าซื้ออีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่คุ้ยตลาดแนะนำ อย่าลืมว่าใครที่มาสุราษฎร์ธานีแล้วต้องมาเยือนให้ได้เลยนะครับ ทั้งของกินของใช้น่าซื้อน่าหากันทั้งนั้น และพบกับคุ้ยตลาดได้ในครั้งต่อไป ตลาดหน้าก็ยังอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเหมือนเดิมนะครับ ที่ไหนนั้นได้โปรดติดตาม สำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ